ลงมาเดี๋ยวนี้นะ นี่มันรถเข็นบิงจู นาเต้ลงมา ลงมาสิ มาแย่งบิงจูทำไม เผลอแป๊บเดียวกระโดดขึ้นมานอนแทนนะเนี่ย ฮะ ไอ้อ้วน ไม่ มันไม่เป็นของใครหรอก แม่ซื้อมาก็นอนได้หมดแหละ บิงจูอย่ามาขี้ตู่ว่าเป็นของตัวเอง ไม่เป็นของบิงจูมาก่อนนะ
บิงจูทำไมขี้ถี่
ไม่เป็นของบิงจู บิงจูไม่ยอม บิงจูไม่ยอม ไอ้อ้วนลงมาเดี๋ยวนี้ ของนาเต้เหมือนกันแหละ แม่ก็รักนาเต้เหมือนกัน นาเต้ก็มีสิทธิ์ในมรดกรถเข็นเหมือนกันครึ่งหนึ่ง บิงซูอย่ามามั่ว อย่ามาขี้ตู่เป็นของแนวเดียว อาเต้ก็มีสิทธิ์ในมรดกครึ่งหนึ่งเหมือนกัน อาเต้ก็เป็นลูกหนึ่งคน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนลงไปเลย นี่มันรถเข็นบิงจู แม่ซื้อมาให้บิงจูแต่คนแรก เอาแต่แนวแรกเลยอะ เอ็งมาทีหลังอะ เอ็งไปนั่งยางแบนหมดแล้วเนี่ย ลงเลย รถเข็นบิงจูยางแบนหมดแล้วอะแม่ เอาไอ้เต้ลงดิ ไม่เอา นี่มันรถบิงจู ยางแบนหมดแล้ว ใครเอาหมีไปขึ้นรถ นี่มันรถเข็นแมว ไม่ใช่รถเข็นหมี แมวเต้ลงดิ ไอ้บิงจูพูดเยอะจะนั่งให้ยางแตกเลย ทำไมอย่างนี้นะ นี่มันรถตู้ฉัน เอาไม่ใช่ นี่มันรถเข็นฉัน แม่ซื้อมาตั้งแต่ 150,000 ดาวน์มา 0% ไปเลย
ตัวโกง
ลงเลย นี่มันรถเข็นบิงจู นี่ นี่ ขึ้นมาเลยเนี่ย นี่ นี่ นี่มันรถเข็นฉัน ลงไปเลย ว่ารถเข็นแมวไม่ใช่ให้หมีมานอน ลงไปเลย ของฉัน ยาง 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 เดี๋ยวยางแตก
เดี๋ยวกัดหูขาด
นี่ นี่ นี่มันรถเข็นบิงจู ไอ้อ้วนลงเดี๋ยวนี้ นี่ไง ไม่ ไม่ ไม่ลง อาเต้ก็มีสิทธิ์ในมรดกรถเข็นครึ่งหนึ่งเหมือนกัน เอ็งอย่ามามั่ว บิงจู ส่วนชั้นล่างแกต้องไปอยู่ข้างล่างเลย ไปนอนห้องน้ำนู่น แม่ ช่วยบิงจูด้วย ตีเลย บิงจูมันนอนหน้าห้องน้ำเนี่ย มันแย่งบิงจูเนี่ย ไปเลย ลงมา มันแย่งบิงจูทำไมเนี่ย บิงจู ฉันจะนอนอย่ามากวนนะ เนี่ยมันดีของใครเนี่ย ทำไมอยู่ทำไมมันนอนหน้าห้องน้ำเนี่ย เหม็นขี้เตี้ย เหม็นขี้อ้วน ลงไป ฉันจะนอน ฉันก็เป็นลูกคนหนึ่ง ฉันก็มีสิทธิ์ทุกอย่างในรถเข็นเหมือนกัน อย่ามาตู่นะ เราก็เป็นลูกแมวเหมือนกัน ฉันจะไปฟ้องแกไง แกมาแย่งมรดกฉัน ไปเจอกันที่ศาลเลยบิงซู พูดมา ข้าก็ลูกรักแมวหนึ่งเหมือนกันแหละ ให้มันดูบ้างว่าใครเป็นไป จะมาบอกราเจลงได้ยังไง ราเจก็เป็นลูกรักของแม่แมวหนึ่งเหมือนกัน ถึงจะมาก่อนก็แล้วไง แล้วไงใครแคร์ ฝากไว้เถอะนะไอ้อ้วน ฝากไว้เถอะนะที่เจาะยางแบบนี้เนี่ย ไปนั่งรถเข็นฉัน ฝากไว้ก่อนเลยนะ